แฟนดอมใจฟูค่ะ แอฟ ทักษอรถูกจับผิดขว้างหนุ่มคนนี้ดูฝนดาวตกค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่หลายคนนั้นจับตามองอยู่ตลอดค่ะสำหรับสาวแอฟ ทักษอรและนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์ที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายยังคงคอยเคียงข้าง ในวันที่แอฟนั้นได้สูญเสียคุณพ่อ ซึ่งแอฟก็ได้ออกมาเผยสถานะกับฝ่ายชายว่า ไม่มีเวลาจะสรุปสถานะแต่มันก็ไม่มีกระจิตกระใจ เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่เวลานี้ ไม่ใช่จังหวะนี้ในการที่จะมาสรุปแต่ถามรู้ว่า รู้ไหมรู้และรู้สึก และที่นนท์นั้นและครอบครัวของเขาทำให้ ล่าสุดทางเพจอรรถรสก็ได้ออกมาเผยถึงคู่นี้แล้วค่ะว่า ก็เมื่อวานนั้นมีฝนดาวตก แล้วมีชาวเน็ตตาดี ก็เห็นน้องสาวของนนกุลได้โพสต์ภาพวิวบรรยากาศที่คล้ายกับวิวคอนโดของแม่แอฟ เห็นแบบนี้แล้วแฟนคลับก็ใจฟูค่ะ หรือว่าเขาทั้งคู่นั้นไปดูดาวกันทั้งครอบครัว ซึ่งอย่างครั้งก่อนก็เคยมีคนบอกว่าเห็นแอฟไปทานข้าวกับนนกุลที่ทองหล่อแอฟนั้นก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใดว่าแต่ชาวเน็ตก็เก่งนะคะจำได้แม้กระทั่งวิวบรรยากาศคอนโดเขาค่ะ